วันนี้นะคะคุณพ่อฟ้าฝนเนี่ยช้อปปิ้งสนุกมากเลยค่ะเงินสดแสนกว่าบาทเนี่ยหมดไปตั้งแต่ยังไม่ถึงเที่ยงเลยค่ะ
โอ้โห
กะว่าจะใช้ถึงสามแสนเสียดายใช้ไปแค่สองแสนเองค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
มันไม่มาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไอตัวนี้ออกมาก่อนแล้วคุณหนูทำอย่างนี้ด้วย
ใช่หนูตามมา
คุณหนูตามมา
เออเรียกคุณหนู
พ่อคุณแม่ค่ะ
เฮ้ย
ผมว่ายังไม่ได้
นี่ลูกสาวเหรอครับเฮ้ยเหมือนในละครนางเงือกอะไรเลยนะ
Mister Mermaid
Merman
Merman
พวกนี้มาเรียอะไรเหรอคะคุณแม่
ตายแล้วนี่เขาเป็นเจ้าสัวนะ
เนี่ยนะคะเจ้าสัวหน้าตาพวกมัวซัวมากกว่าค่ะ
ถ้าไม่ยินดีที่จะแต่งงานกับลูกชายของผมแล้วก็แต่งกับผมก็ได้นะครับผมไม่รังเกียจครับผมไม่ถือ
รังเกียจค่ะถือด้วย
เฮ้ย
ไม่แต่งค่ะบอกว่าไม่แต่งไม่แต่งไม่แต่งค่ะ
ทำไมต้องดื้อล่ะ
โอ้ยพอได้แล้ว พอได้แล้ว หมาหมา
มันตกกับหมาสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นอะไรบ้างลูก
เอาออกไปเอาออกไปลูกชาย
แม่คะ พาหนูไปฉีดยาหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมลูก
หนูว่าหนูต้องโดนฉีดยาแล้วล่ะคุณแม่
หมาหนูสิคะ
หมาไม่บ้าหรอกลูกหมาไม่เป็นไร หนูเขาแทะเฉย
นั่งนั่งนั่ง
ฟ้าฝนมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
คุณหนูหายไปไหนมารู้หรือเปล่าว่าแก้วเนี่ยเป็นห่วงคุณหนูมากจริงๆเลยนะห่วงที่สุดเลยคุณหนูจ๋าคุณหนูหายไปไหนมาเนี่ยฮะคุณหนูคุณหนูจ๋า
อะไรอะไร
เป็นห่วงคุณหนู
ตบเป็น
มีธุระอะไรครับวันนี้
โอ๊ยเดี๋ยวนะคะคุณหมอ
เฮ้ยหมาแทะขานะครับคุณคุณ
เอ่อเอ่อ
นี่
ฉีดเขาก่อนได้ไหมคะ
หมาคุณเองหรือรักหมาเข้ามาเนี่ย
จริงๆแล้ว ฟ้าฝนเองก็ แอบชอบคุณหมอเหมือนกันค่ะ
เฮ้ย
ก็ฟ้าฝนน่ะเป็นคนรักหมา แล้วคุณหมอ ก็หน้าเหมือนหมาเลยค่ะ ชอบค่ะ
ไม่ยากเลยครับถ้าเกิดอาการแบบนี้อีกนะครับก็พาไปเป่าพัดลมเลยครับ
เป่าพัดลมทำไมอะคะทำไมเราไม่ให้พัดลมเป่าคะคุณหมอ
อ้าว ผมว่ามันก็น่าจะเหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่คุณเป็นใครครับเนี่ย
เอ้าจะเป็นใครล่ะนี่นี่พูดกับเมียแบบนี้เหรอ
เมีย นี่มันอะไรกันนะคะคุณหมอ
เอ่อผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ใครใครก็ไม่รู้ครับเนี่ย
นี่ว่าฉันมั่วเหรอแล้วเมียเธออีกยี่สิบคนที่บ้านล่ะว่าไง
เฮ้ย
ฮะ ที่บ้านคุณหม ยังมีอีกยี่สิบคนเลยเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ งั้นเราก็อย่าคบกันเลยค่ะ เพราะว่าฟ้าฝนเนี่ยไม่อยากจะเป็นเบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดของใคร
ใจเย็นก่อนนะฟ้าฝน มันไม่จริงนะครับ
คุณฟ้าฝนครับ ไม่ต้องไปเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดของใคร มาเป็นเบอร์หนึ่งในใจของผมเถอะครับ ถึงหน้าตาผมไม่เล้าใจ แต่หัวใจผมเร้าอารมณ์นะครับ
ก็ได้ค่ะ ฟ้าฝนแต่งงานกับคุณก็ได้ค่ะ ไปกันเถอะค่ะ คุณอัครดูต
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ ถึงกับจะดูดกันเลยเหรอครับ
ไม่กลัวแล้ว